เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Yuzei Akatsuki นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ deck อินดี้ deck หนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างสนใจมากพอสมควรเลยนะครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเล่นหรอกนะครับแต่ว่าทำไปทำมาแล้วอ่ะก็ลองดูก็ได้นะครับก็ผมก็จัดมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละก็เอาไปเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับเป็น deck ที่ถ้า combo ติดโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างนะโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับแต่ combo จะติดไหมไม่ติดไหมก็ต้องขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายนะครับแต่ก็ใช่ว่าไม่ติดแล้วจะเล่นไม่ได้เลยนะมันก็ยังมีท่าที่จะสามารถต่อสู้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวดูกันนะครับ deck ที่ว่านะก็คือ deck Arcana Force นั่นเองนะครับไอ deck Arcana Force เนี่ยมันเป็น deck ที่ออกมาตั้งแต่ภาค จี เอ็กซ์ แล้วใช่ไหมที่มีเพิ่งมีของเสริมมาในบล็อก Supreme Darkness นะครับก็คือจะมีตัว Chaos Ruler ออกมาแล้วก็จะมีเป็น อ่า Hierophant กับ The Sun เพิ่มขึ้นมาก็ทำให้ deck มันดูมี Engine เพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครง deck กันเลยนะครับว่าผมจัดแบบไหนนะครับไปก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงตัว deck list เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่า deck นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะพึ่งการ์ด field ของมันเยอะมากๆนะครับเหมือนกับว่าเส้นตายของเขาอ่ะจะอยู่ที่เวท field ของเขาหนักมากๆนะครับเพราะฉะนั้น deck นี้เนี่ยจะเป็น deck ที่ต้องทำยังไงก็ได้ให้ field มันขึ้นมือนะครับแต่โชคดีที่ว่ามันมีของเสริมมาช่วยหา field หาของหา engine เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ Extra เนี่ยผมจะใส่แค่นี้นะครับจริงๆ Extra เนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะไปใส่อะไรนะครับผมคิดไม่ออกผมเลยใส่แค่นี้ไปก่อนนะครับโอเคเรามาดูโครง deck กันเลยนะครับก็จะมีอ่ะอันนี้เป็นตัว Secret Normal ของ Box Supreme Darkness นะก็มันไม่ได้ชื่อ Arcana Force นะครับแต่ว่ามีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการทอยเหรียญเหมือนกันนะครับลงมาสามารถอ่า search การ์ดที่มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญขึ้นมือได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวช่วยหาของเป็นตัวเปิดที่ดีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี Arcana Devil นะทิ้ง search field นะครับ Arcana The Sun นะครับเอามาเซตเวทจาก deck นะครับนี่เลยตัวเก่งของเรานะครับ Arcana Force The World นะครับที่จะทำให้เราสามารถมีเอฟเฟกต์ที่ <laughs> หฤหันได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับแล้วก็มี Hierophant นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Emperor นะครับตรงตรง list นี้เนี่ยตรงช่องตรงช่องนี้เนี่ยเราสามารถใส่เป็น Empress หรือว่าใส่เป็นเอ่อ Lover ก็ได้นะครับแล้วแต่จริงๆตรงนี้มันเป็นช่อง Arcana ตัว level สี่ที่จะใส่ใครก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับแล้วก็มีเอ่อ Dark Ruler นะครับเอาไว้ปิดเกมเนาะต่อไปก็เป็น Hand Trap แล้วเป็น Maxi Urara นะครับแล้วก็ Malchami นะครับต่อมาก็จะเป็นนี่เวท field นะครับ Light Barrier นะครับที่ มันบอกว่าเมื่อ Monster Arcana ลงมาบน field นะครับเราสามารถกำหนดว่าจะออกหัวหรือออกก้อยก็ได้นะครับเพราะว่าคอนเซปต์ของ Arcana Force เนี่ยคือลงมาปุ๊บต้องมีการทอยเหรียญนะครับเอฟเฟกในการทอยเหรียญเนี่ยเอฟเฟกของเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเหรียญที่ทอยได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามี field เนี่ยเราสามารถเลือกหน้าเหรียญที่จะออกได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Life Force นะครับใบนี้แหละเป็นใบที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทิ้งมือหนึ่งใบ search Arcana Force สองใบนะครับ search Monster Arcana Force สองใบที่ชื่อไม่ซ้ำกันขึ้นมือนะครับแล้วก็ Arcana Spread นะเอามาสเปรย์หรือว่าเอามาชุบก็ได้ Arcana Reading นะครับเอามา search นะครับแล้วก็แน่นอนนะ Terraforming เอามา search field deck นี้ผมใส่พัดสามใบเลยนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันใส่พัดสามใบทำไมนะครับโอกาสใช้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีไห move extra แล้วก็เปิดหาของนะอย่างที่ผมบอกว่าเราต้องหา field นะครับก็ใส่มาเลยนะครับจริงๆ extra ต้องเยอะกว่านี้นะ <laughs> เอาไว้ move หา field นะครับแล้วก็ชี้นิ้วแล้วก็เป็นเอ่อ every match นะครับตรง every match เนี่ยสามารถใส่เป็นเอ่อเป็นอุกกาบาตก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับโครง deck คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับไว้เดี๋ยวเราไปดู combo กันเลยดีกว่าว่า Arcana Force เล่นยังไงอ่ะโอเคมาครับเรามาดู combo ของ Arcana Force กันดีกว่านะครับจริงๆอ่ะใบเปิดมันเยอะมากนะครับแต่ผมขอเลือกเป็นเวทต่อเนื่อง Life Force แล้วกันเพราะมันจะได้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับแล้วก็ขอติดพัดมาหนึ่งใบนะครับที่ผมพูดไว้ว่าโอกาสใช้พัดเยอะมากเพราะอะไรนะครับคือพัดเนี่ยเราไม่ต้องรออีกฝ่ายใช้ hand trap นะครับเราก็สามารถใช้พัดได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับขอเริ่มเป็นอ่าพัดกับอ่า Life Force ก็แล้วกันนะครับเริ่มมาใช้เวท Life Force ก่อนเลยนะครับ Life Force บอกว่าสามารถทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ search Monster Arcana สองใบที่ชื่อไม่ซ้ำกันขึ้นมือได้นะครับแล้วก็ทิ้งนี่ทิ้งอะไรเอ่ยไปหนึ่งใบนะครับ search ขึ้นมาสองใบ search ใครดีนะครับอย่างที่ผมบอก deck นี้พึ่ง field เยอะมากเพราะว่าเราต้องกำหนดผลของหน้าเหรียญที่ทอยเนี่ยต้องกำหนดเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัว search field มาก่อนนะครับก็คือ The Devil นั่นเองนะครับเอา The Devil มาหนึ่งใบอีกใบก็คือ The Sun ฮะ The Sun นี่ก็เป็นตัวทำเกมอีกตัวหนึ่งนะครับที่มาใหม่แล้วก็ส่งผลเยอะมากๆนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยข้อเสียของ Life Force ก็จะมีนะครับบอกว่าหลังจากที่เราใช้เอฟเฟกต์นี้แล้วเนี่ยเราจะ special ได้แต่ Monster Arcana Force เท่านั้นนะฮะโอเคเราใช้เอฟเฟกต์ของ Devil เลยนะครับทิ้งลงสุสานนะครับทำการ search เวท field Light Barrier ขึ้นมือนะครับอย่ากระนั้นเลยนะครับแล้วก็ Activate Field Light Barrier เลยนะครับ Field Light Barrier บอกว่าเมื่อ Monster Arcana ลงมาบน field แล้วเนี่ยสามารถเลือกผลของหน้าเหรียญได้เลยโอเคต่อไปนะครับเราก็จะใช้เอฟเฟกต์ของ Arcana Force The Sun นะครับ The Sun เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเรามีการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ในการทอยเหรียญอยู่บน field เนี่ยสามารถ special เขาจากมือได้นะครับ special เลยนะครับ The Sun บอกว่า ถ้าเกิดเราทอยหัวเนี่ยเราสามารถเอาเวท Arcana Force มาเซตจาก deck ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทอยได้ก้อยเนี่ยเราสามารถทำลายเวทมนต์กับดัก บนโซนเวทกับดักได้นะครับทำลายทั้งสองฝ่ายเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแบบใช้ในกรณีที่เคลียร์หลังอีกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเป็นก้อยได้ แต่ในกรณีนี้เราเริ่มก่อนนะครับ เราก็เลือกหัวนะครับสามารถเซตเวทกับดักจาก deck ได้ นะครับเราก็เอาเป็น Arcana Reading นะครับ เอามาเซตบน field นะครับ เนื่องจากเป็นเวทปกตินะครับเซตแล้วใช้ได้เลยนะครับใช้ Arcana Reading นะครับ Arcana Reading เนี่ยบอกว่า ถ้าเกิดทอยได้หัวนะครับเราสามารถ search การ์ดที่มีเอฟเฟกต์ ทอยเหรียญจาก deck ขึ้นมือได้นะครับแต่ ถ้าเกิดทอยเป็นก้อยนะครับอีกฝ่ายจะสามารถนำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือได้เลยนะครับซึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะฉะนั้นใบนี้อันตรายมากนะครับควรใช้ในกรณีที่มี field อยู่ นะครับ หรือว่าคับขันจริงๆก็วัดดวงกันไปนะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้มี field ก่อนดีกว่า นะครับแล้วก็มีอีกเทคหนึ่งด้วยนะบอกว่า ใน turn เดียวกันเลยก็ได้นะครับบอกว่า สามารถ remove เขาออกจากสุสานนะครับสามารถ normal summon ซ้ำได้อีกหนึ่งครั้งนะครับโอเคเราก็เล่นเลยนะครับนำขึ้นมือหนึ่งใบนะครับที่มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญแล้วก็ใช้เป็น Hierophant นะครับเอา Hierophant ขึ้นมือนะครับ เสร็จแล้ว normal summon Hierophant เลยนะครับ Hierophant บอกว่า ถ้าเกิดทอยได้หัวนะครับเราสามารถ Special Monster Arcana Force สี่ดาวต่ำกว่าจาก deck ลงมาบน field ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นก้อยเนี่ยสามารถเรียก Arcana Force ลงไปบน field ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับในกรณีนี้เนี่ย เราจะเลือกเป็นก้อยนะครับเพื่อจะสเปรย์ให้ ฝ่ายตรงข้ามนะครับเราก็เลือกเป็น Arcana Force The World ฮะ โยนให้เขาไปนะครับแบบนี้เลย นะครับ ถามว่าโยนให้เขาทำไมนะครับเพราะว่า monster ตัวใหญ่ของเราเนี่ยมันสามารถใช้ monster Arcana บน field ใครก็ได้รวมร่างเพื่อเรียกออกมานะครับตอนนี้เนี่ย มี monster Arcana ลงฝั่งตรงข้ามแล้วในกรณีนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามจำเป็นต้องทำการทอยเหรียญนะครับเพราะว่า monster Arcana ทุกตัว ลงบน field แล้วเนี่ยต้องทอยเหรียญนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ว่าเขาจะทอยเหรียญออกหัวหรือก้อยไม่เกี่ยวกับเรานะครับไม่ส่งผลกับเราเลย แต่เขามีการทอยเหรียญแล้วถูกไหมในกรณีนี้เนี่ยเขาได้ใช้ effect monster ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเราสามารถใช้พัดจากมือได้ นะครับเราก็สามารถดูมือเขาเพื่อยัดหนึ่งใบหรือยึดมอนเขามาหรือเราจะจั่วสองใบก็ได้แล้วแต่กรณีนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงใส่พัดมาเยอะเพราะว่า เราโยน monster ให้เขาปุ๊บอะ monster Arcana Force text ขึ้นแน่นอนว่าต้องทอยเหรียญนะครับนั่นหมายความว่าเขาใช้ effect monster ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในกรณีนี้เนี่ยเราก็อาจจะ จั่วสองหรือเราจะ control ดูมือเขาก็ได้เผื่อแบบเฮ้ยเขามีอะไรที่แบบ น่าไม่ไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูมือเขาแล้วก็เก็บเข้าไปก็ได้นะครับโอเคเราโยน The World ให้เขาไปแล้วนะครับเขาทอยเหรียญอะไรได้ผลอะไรไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราจับฟิวชั่นเลยนะครับเป็น อ่า Arcana Force Chaos Ruler นะครับ บอกว่าใช้ Monster Arcana Force สามตัวบน field นะครับ field ใครก็ได้ ส่งลงสุสานนะครับ เรียก Chaos Ruler ออกมานะครับ เอฟเฟกบอกว่าเมื่อเขาลงมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดทอยได้หัวนะครับ เราสามารถ Special Summon อ่า Monster Arcana Force สิบ ดาวนะครับ จาก deck ได้โดยที่ไม่สนเงื่อนไขเลยนะครับ หรือทอยก้อยนะครับ เราสามารถ search การ์ดเวทมนต์ที่มีเทคเกี่ยวกับการทอยเหรียญจาก deck ขึ้นมือได้นะครับ ในกรณีนี้เราเอาก้อยนะครับ เพื่อจะ search การ์ดเวทมนต์ขึ้นมือนะครับ เอาเป็น Arcana Spread นะครับ Arcana Spread บอกว่าถ้าเกิดทอยได้หัวนะครับ เราสามารถ Special Summon Monster Arcana Force สี่ดาวหรือว่าต่ำกว่าจาก deck ได้ แต่ในกรณีนี้เราจะเลือกเป็นก้อยนะครับ เพราะก้อยบอกว่าใช้ปุ๊บ ชุบ Monster Arcana Force หนึ่งใบจากสุสานนะครับ แล้วก็เลือกชุบเป็น The World นะครับ ขึ้นมา ขึ้นมาปุ๊บ The World ทอยเหรียญนะครับ เทคก้อยไม่ต้องสนใจนะครับ สนใจเทคหัวเลยครับ บอกว่าทอยหัวบอกว่าในช่วง end phase นะครับ เราสามารถส่ง monster สองใบลงสุสานนะครับ เพื่อทำการข้าม turn ของอีกฝ่ายนะครับ skip turn อีกฝ่ายเลยนะครับ หมายความว่าจบ turn ปุ๊บ เราส่ง monster สองใบลงสุสาน เราก็สามารถข้าม turn อีกฝ่าย แล้วเราก็จั่วเล่นต่อได้เลยนะครับ โอเค สมมุติว่าจบ turn นะครับ เราไม่มี monster ตัวอื่นเลยนะครับ สมมติบนมือสองสองใบบนมือเนี่ยเป็น hand trap หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เรามีแค่นี้ก็เล่นได้นะครับ เราก็จบ turn เลยนะครับ แล้วก็ส่งสองใบนี้ลงสุสานทำการ skip turn ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วพอข้าม turn ปุ๊บ เราก็จั่วเล่นได้เลยครับ จั่วปั๊บอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ข้อเสียของ deck นี้จะมาตรงนี้แหละนะครับ ก็คือว่า Effect เวท Field Light Barrier เนี่ยเขาบอกว่าทุกๆ Standby Phase เนี่ยเราต้องทำการทอยเหรียญ อันนี้ต้องทอยแบบจริงจังเลยนะ ต้องต้องหยิบเหรียญขึ้นมาทอยเลยนะครับ ไม่มีการ์ดอะไรช่วยได้นะครับ ทุก Standby Phase บอกว่าต้องทอยเหรียญ ถ้าเกิดทอยเหรียญแล้วได้หัว เอฟเฟกข้างล่างที่เราเคยได้จะยังอยู่นะครับ แต่ถ้าทอยได้ก้อย เอฟเฟกทั้งหมดที่จะสามารถเลือกหน้าการ์ดได้อะไรพวกนี้เลือกหน้าเหรียญได้อะไรพวกนี้จะไม่มีเลยนะครับอ่ะสมมุตินะในกรณีที่เราย่ำแย่ที่สุดเลยนะครับ สมมุติว่าเราทอยได้ก้อยนะครับทำให้เอฟเฟกของ field หายไป ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เราเล่นต่อได้นะครับแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับเอฟเฟกของ Light Barrier ครับ search การ์ดสองใบขึ้นมือฮะเล่นเหมือนตาเมื่อกี้เลยฮะเหมือนเดิมเลยครับ replay ตามเมื่อกี้เลย search เป็น The Sun กับ The Devil ฮะเราก็เล่นเหมือนเดิมเลยฮะเราก็ใช้ The Devil นะครับเรียก field นะครับ search field ใบใหม่มาอ่าปึ๊บแล้วก็ทับ field ใบเก่าเลยฮะเท่านี้เอฟเฟกในการเลือกหน้าเหรียญของเราก็จะกลับมาแล้วนะครับเราก็เล่นเหมือนเดิมเลย Spay นะครับ Spay The Sun The Sun Effect นะครับเอาเวทมาเซต เล่นเหมือนเดิมเลยฮะ เนี่ย Arcana Reading Reading ใช้ Search นะครับ เป็น Hierophant นะครับ Hierophant Effect นะครับ เรียกลงบอร์ดเขาหรือบอร์ดเราก็ได้ ในกรณีนี้เราอยากลง บอร์ดเราเองนะครับ เราก็เลือกเป็น Emperor ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นสีดาวต่ำกว่านะ ถ้าเกิดลงบอร์ดเรานะครับ เหมือนเดิมเลยฮะ แล้วก็ Fusion นะครับ เป็น Chaos Ruler นะครับ ในกรณีนี้เนี่ย เราก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเล่น The World ละนะครับ สมมุติว่าเราไม่อยากข้าม turn เขาละ เราสามารถปิดได้แล้วนะครับ เราก็ ใช้เทคหัวนะครับทำการ Spay Dark Ruler ออกจาก deck นะครับตะกี้บังเอิญมันจั่วได้เนาะ สมมุติว่าอยู่ใน deck นะครับ เราก็เรียกออกมานะครับ Dark Ruler บอกว่าเขาสามารถโจมตีได้ สอง ครั้งใน หนึ่ง turn นะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกเป็นหัว นะครับ เราก็เลือกเป็น Dark Ruler ออกมา แล้วก็โจมตี สอง ที ปึ้งปึ้งปิดเกมนะครับ หรือจะยืน control ต่อก็ได้นะครับ พอดีผมลืมบอกไปนะ เพราะว่า Chaos Ruler เนี่ยเขามีเทคลับอยู่นะครับ บอกว่า ถ้าเกิด Chaos Ruler อยู่บน field นะครับ แล้วมีเวท Light Barrier เนี่ยอยู่ด้วยนะครับ monster ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ activate effect monster บน field ได้นะครับ ก็คือเป็นเทคที่ค่อนข้างเก่งเลยนะ ถ้ามี field อยู่เนี่ย ก็อีกฝ่ายก็ใช้ effect monster บน field ไม่ได้เลย นะครับ นี่แหละนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ concept deck ก็คือการข้าม turn อีกฝ่าย นะครับ แล้วก็ โจมตีกลับด้วยการ โอ ที เค แบบนี้แหละ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดทุกคนยังไม่มั่นใจว่าจะ โอ ที เค ได้ก็ทำ loop เหมือนเดิมฮะ อย่างเมื่อกี้เราก็เปลี่ยนเป็นชุบ เอาเวทชุบมาแทนนะครับ แล้วก็ เล่นเป็น The World เหมือนเดิมนะครับ วนไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละครับ <laughs> แซกสอง เรามีเวท field อยู่นี่ใช่ไหม แต่ว่ามันคงทำได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ เพราะเดี๋ยวของมันจะหมดแล้ว นะครับ ก็ ประมาณนี้เนอะ เดี๋ยวมันจะมีอีกท่าหนึ่งนะครับที่ มันจะมีตัวของเทพธิดาด้วย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าถ้าเป็น combo เริ่มด้วยเทพธิดาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปดูกันเลย อ่ะโอเค เรามาดู combo ในฝั่งของ การเริ่มด้วยอ่าตัวเทพธิดาทอยเหรียญบ้างนะครับ ตัวเทพธิดาเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ลงมาแล้ว search ของได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าต้องทอยเหรียญหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ใช่ Arcana Force นะครับ แต่ว่า combo นี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ เริ่มด้วยการ search field ก่อนนะครับ ทุกอย่างต้องเริ่มจาก field นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ลง normal summon เป็นตัวเทพธิดาเลยนะครับ บอกว่า ลงมาปุ๊บนะครับ ไม่ว่าจะเป็น normal หรือว่า spray เนี่ย จะสามารถ search monster ที่มี text ในการทอยเหรียญขึ้นมือได้นะครับ เราก็ search เป็น The Sun ขึ้นมารอเลย แล้วตัวเทพธิดาเนี่ยครับยังมีเทคที่เราสามารถใช้ได้อีกนะครับ ก็คือ เราสามารถทายเหรียญที่เราจะทอยได้ นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราทายถูกเนี่ย เราสามารถทำให้ monster ที่เราควบคุมทั้งหมดบน field เนี่ยพลังเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า นะครับ จนกว่าจะจบ turn นะครับ แต่ถ้าเกิดทายผิดนะครับ ส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ซึ่ง อยากให้ทายผิดมากนะครับ คือกรณีที่แบบว่าเราอยากจะเคลียร์บอร์ดนะครับ อย่างเช่นสมมตินะว่าเราแบบทายหัวแต่ว่าเราทอยได้ก้อยอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งปุ๊บจั่วหนึ่งเท่ากับว่าเราได้การ์ดฟรีหนึ่งใบ แต่ว่าเราเสีย normal summon ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ในกรณีนี้เราไม่ใช้เอฟเฟกอะไรเลยนะครับ เรา search field มาแล้วใช่ไหม search The Sun มารอแล้ว แล้วก็ลงเป็น field นะครับ Light Barrier แล้วก็ใช้ The Sun นะครับ search เวทมาเซตนะครับ เล่นคล้ายๆ combo ก่อนหน้านี้เลยนะครับ เอา Arcana Reading มาเซตอ่าแต่ว่าตาเนี้ยเรา normal ไม่ได้แล้วถูกไหมเพราะว่าตาเมื่อกี้เรายังไม่ normal เราก็สามารถ normal Hierophant ได้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ Arcana Reading นะครับ เรียกเป็นอ่า Hierophant นะครับ ใช้ text ของ Reading เลยนะครับ อยู่ในหลุม remove ออกนะครับ normal ซ้ำได้ทีหนึ่งนะครับ ก็ normal เป็น Hierophant นะครับ มันก็จะเข้าเป็นท่าเดิม เหมือนก่อนหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เป็น The World นะครับ ให้อีกฝ่ายไปนะครับฟึบแล้วก็ทำการรวมร่างเหมือนก่อนหน้านี้เลยฮะฟึบสามใบนะครับ Monster Arcana สามตัว เรียกเป็นอ่า Chaos Ruler นะครับ Effect นะครับ เอาเวทขึ้นมือนะครับ เป็น Arcana Spread นะครับ ใช้ Spread เลยนะครับ ชุบ The World ขึ้นมานะครับ เราก็เลือก Text The World เป็นหัวนะครับ ก็คือ End Phase ส่ง สอง ใบลงสุสานนะครับ จังหวะนี้แล้วก็ End Phase แล้วก็เลือกส่ง สอง ใบนี้เลยฮะ เพราะว่ายังไงตัวของ Chaos Ruler เนี่ย เราสามารถเรียกเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าทุกคนจะกังวลว่า เฮ้ย เดี๋ยวพลาดนะครับ ส่งเป็น สอง ใบนี้ลงหลุมก็ได้ เพราะว่ายังไง Chaos Ruler ยืนคู่กับ Field เนี่ย มันก็ยังมีเอฟเฟกที่ negate effect monster บน field ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คอนเซปต์ของ Deck Arcana Force นะครับ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เป็น deck ที่เล่นง่ายๆนะครับ เป็น deck <laughs> เล่นชิลๆนะครับ เอาไปเล่นขำๆกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนจะขำหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ก็ถ้าเกิดเขาขัดถูกจุดอะเราก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดเขาขัดตรงตอนช่วงที่เรา search มอนสองตัว หรือว่าพยายามขัดขวางมาให้เรา search field ขึ้นมือเนี่ย แต่เท่าที่ผมเคยเล่นมานะ field เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะจั่วมือ brick ตายเองมากกว่านะครับคือ field ขึ้นแต่ว่ามันจะขึ้นพวกตัวแปลกๆ ขึ้นพวกตัวที่ควรจะอยู่ใน deck อย่างเช่นแบบ The World อยู่บนมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องหาทางเคลียร์ The World ทิ้งไป แล้วก็ชุบขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรแบบนั้นนะก็ เล่นได้ค่อนข้างจะไหลลื่น นะครับก็ทุกคนก็สามารถไปปรับใช้ตามสไตล์ของทุกคนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของใช้หรือว่าจะเป็น Extra Deck อะไรพวกนี้ นะครับโอเค วันนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่กับ deck หน้า นะครับว่าเดี๋ยวผมจะเอา deck อะไรมามานำเสนอต่อนะครับหวังว่าจะชอบใจกันนะฮะ เอาไว้กลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ